สวัสดีครับ
สวัสดีครับมาพ้อแล้วนะครับมื้อนี้ได้ต้มหอยปังกินกับ น้ำจิ้มส้มมาได้อครับแซ่บๆกัน
แซ่บๆกันครับ
บุญ บักไงเลย มันมีแต่แนวไงเออ
เต็มๆใหญ่ๆ
โอ้ย หลุดไหม เอานี่ละสิละ
โอ้ พี่
ออกมาเบิดย่วงเลย
อืม
ขมอำลำใส่กันพอดี
อืม มาแดงนะ เอาน้ำ
เอ้าพ่อดึงขึ้นมาคือมีแต่หัวป่ะ ดึงจังได้ป่ะ <laughs> แม่มันขึ้นมาแต่หัวแม่
อืม
พ่อดึงขึ้นมามีแต่หัว
พ่อดึงบ่เป็น
ลองดูเพิ่ม
ห่วย
โอ้
<laughs> ออกมาแต่หัวคือกัน
แต่ว่าหัวใหญ่ครับหัวใหญ่แท้
อืม ถ้าออกมานั่งเบิดเพื่อว่าน่าสิ ไงอยู่
ตัวใหญ่ดี ช่วงนี้มันอ้วนบ่บักหอย
อืม ใส่ไปสี่โต๊ะเต็มจานละ
<laughs> นั่นนี่นะ ตันจุลัว
นั่นนี่หนักๆว่ะ มีแวว มีแววว่าสิออก บ่ออก
เดี๋ยวต้องไปคอกินที่ดังนะมั้ง แต่เขาจะเอาไปก้อยดิบก็มีเลยเนี่ยหอยปังนี่แหละ แซ่บเหมือนกัน ก้อยดิบ
บ่เคยเห็น
พ่อเคยกินทีหนึ่งบ่ พ่อใหญ่ก้อยให้กิน หมุนหมุน
เฮ้ย
โบ้ย ออกเบิดดี
เบิดอยู่บ่
อ๋อ
เบิดนี่เกือบ น้ำจิ้มกับเผ็ดหอยกระเพาะฮ้อน
นี่เด้กับผัก ซื้อมา2 โล เลือกแต่หน่วยใหญ่สะใจเลย
หน่วยใหญ่มันจั่งแซ่บ หน่วยนี้แฮ่งใหญ่
เกือบซ้ำกำปั้น <laughs> มีใหญ่ขึ้นหัวหน่อยป่ะ จอยบ่
ใหญ่แต่เปลือก
<laughs> จอย
ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ
แม่น เผ็ดทั้งแซ่บเลย น้องน้อยนี่ มันสิโค้งออกอยู่บ่ เอออีดีว่า <laughs> มันต้องโค้งออกสิพี่โบ <laughs> หูสูตรมันแล้ว
สูตรมั่ว ฟุกล่ะซึ่งว่า ไงบ่ออกบ่ออกว่ะ บ่ออกซ้ำ ว่าเป็นหยัง
สิมันสิออกอยู่บ่ โอ้ย
มันบอกเราฟุก
<laughs> มันฟุกซื้อตัวเนี่ย หืมนี่ออกเบิดเดียว
อืม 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 นี่ ออกไปเลย
ออกหวานๆเนาะ
ครับ หน่วยจอยๆมันจะออกง่าย
เออซุ่มน้อยอ้วนอยากออกยากเด้อ โอ้ย โอ้บ่ออก <laughs> เดี๋ยวว่าเออบ่ออกอีหลี ภาษีมันออกบ่ออก
อืมออกแล้ว เว็บโชคดีนะเนี่ย
เอามามาสุดท้าย
เอา เอ็มอ่ะ
เอา
เอาเลย
มาเนาะ สุดท้าย หัวบ่ออก
<laughs>
แซ่บอีหลี มันออกกันหวาน พูนจาน มีแต่เปียก <laughs> ไปแฟ้มบัดนี้ ยิ้มละ เอาเด้อครับพอได้มาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องแม่นิ่มพากินเด้อครับมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะไอ้พ่อมื้อหน้าครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ